สถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านจังหวัดสุโขทัยขณะนี้เริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ว่าชาวบ้านหลายพันครอบครัวยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำที่ท่วมขังครับ เครื่องจักรกลหนักถูกระดมเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านหนองโวงตำบลท่าพระอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเพื่อปิดทางน้ำบริเวณพนังดินที่พังลงจนทำให้บ้านของชาวบ้านคนหนึ่งทรุดตัวและได้รับความเสียหายทั้งหลังแม้ว่าปริมาณน้ำขณะนี้จะค่อยๆลดระดับลงต่ำกว่าตลิ่งแล้วแต่เนื่องจากพนังกั้นน้ำพังส่งผลให้น้ำยังไหลเข้าพื้นที่ต่อเนื่อง ขณะที่ชาวบ้านยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังนะครับโดยเฉพาะบ้านชั้นเดียวถูกน้ำท่วมประมาณห้าสิบเซนติเมตรต้องนำโต๊ะมาต่อขาให้สูงพ้นน้ำสร้างความลำบากเป็นอย่างมาก ส่วนบ้านสองชั้นชาวบ้านยังคงต้องอาศัยอยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านและบางคนได้ย้ายสัตว์เลี้ยงมาไว้บนหลังคาโดยความต้องการของชาวบ้านในขณะนี้ก็คือน้ำดื่มที่ยังขาดแคลนอยู่ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดสุโขทัยยังส่งผลกระทบในสามอำเภอติดกับแม่น้ำยมนะครับ